ครับวันนี้ก็ พามาดักหนูแล้วนะครับนี่ วันนี้มีกับสองแบบครับมีสามแบบครับ มีกับดักบ่วงซิ่งแล้วก็นี่ครับ กับท่อ นะครับนี่ ทำเอาครับ3อันครับที่จริงทำ11อันครับแต่ว่ายังทำไม่เสร็จครับ ลองทดลอง3อันก่อนครับเผื่อว่ามัน จะติดไม่ติดต้องลองดูก่อนครับ เดี๋ยวต้องลองหาทางหนูก่อนนะครับเด้อนี่ เหยื่อข้าวโพดปิ้งเหมือนเดิมนะครับ สูตรเด็ด นะครับเหยื่อข้าวโพดปิ้ง นี่ครับเป็น ไมยราบครับนี่ เครือไมยราบครับนี่ นี่ป่าปือครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องลองหาที่ดักก่อนครับเดี๋ยว แป๊บครับเจอแล้วนะครับเนาะหมาย เดี๋ยวง้างใส่กับดักก่อนครับ รอยกัดแล้วก็รอยขี้ไว้ครับ แล้วก็มดมันยังขึ้นอยู่เลยไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า น่าจะมีแหละครับเนี่ยมดก็ยังขึ้นอยู่ นี่ครับ กับอันนี้แข็งครับ นี่ ต้องฉีดหัวเชื้อด้วยครับ ยาปรับผ้านุ่ม ซองสีแดงครับ ไปครับไปใส่ครับนี่ คลิปเมื่อวานก็ถ่ายครับแต่ว่า ไปกดลบก่อน เลยไม่ได้ดูเลยครับ
รอยขี้มันมีขี้ป่ะ
ข้างในนู่นน่ะ นี่ครับเนาะ รอยกัดอยู่ข้างใต้นี่ กัดล่ำจะมีมั้ง นี่ครับเรียบร้อย ใส่ไปงี้แหละครับนี่
ดูหรือเปล่ามัดกับต้นนั้นน่ะ
ฮะ
ถ้ามันติดมันจะดึงไปมันจะอยู่หรือเปล่า ต้นมันเล็กไปเปล่า
อยู่ อยู่เนี่ย
มันต้นสดนี่ไง นั่นแหละ
นี่ครับ ไปครับไปใส่หลังต่อไปปะไปครับหลังต่อไป นี่ก็เหยื่อข้าวโพด ข้าวโพดปิ้งครับ
คนมาดัก
ไม่มีรอยคนมาดักหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยครับ เนี่ยเป็นรอยเละหมดเลย นี่ก็เป็นรอย กัดต้นอะไรนี่นะครับเป็นต้นหญ้านี่ครับเป็นต้นหญ้า ครับล่วงแล้วครับนี่ เนี่ยเป็นรอยกัดอย่างนี้ครับ สักประมาณ 2-3 วันได้แล้วครับอยู่ผมก็จะใส่ไปครับเผื่อว่ามัน ได้ตัวนะครับเนาะ แล้วก็เอาเหยื่อเด็ด เหยื่อดีเหยื่อเด็ดของเราเหมือนเดิมครับ ก็ปวดปิ้งครับ เดี๋ยวคืนนี้ต้องมายามครับ ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยว หนูซิงติดครับเมื่อเช้านี้ก็ได้มาตั้ง 6-7 ตัวครับ ผมก็ถ่ายแล้วครับแต่ว่ามัน จะใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่าผมเผลอไปลบมันก่อนครับ เลยไม่ได้ลงเลยครับ เสียดายครับคลิปต้อง24 นาที1 2 3 4 5 6ฉีดให้มันหอมๆครับ นี่ครับจะใส่ข้างล่างนี่ครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับนี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่ เห็นไหม เหยื่อข้าวโพดสด นี่ ข้าวโพดอ่อนข้าวโพดหวานครับ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวผมขอหาทางก่อนหาทางรอยกัดก่อนครับ เจออยู่ขุยนึงครับแต่ว่า ไม่มีรอยทางครับแต่ว่านี่ครับ เหยื่อข้าวโพดสดของเรา ผมก็ดัดให้ลายมันงอๆครับเพื่อว่า ครับ กลับมันลั่นง่ายๆนะครับเนาะ เนี่ยครับผมเจออยู่เงี้ย ดูครับ นี่ เสร็จแล้วครับเหยื่อข้าวโพดปิ้งเรา ไปหาใส่ที่ต่อไปดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ นี่ไง ตอน กัดที่ต้นล้มอยู่นั่นนะครับ แต่ว่าขี้มันอยู่ตรงไหนนี่แหละเมื่อกี้เห็นยังเห็นอยู่เลยครับเดี๋ยวหลังนี้ลองใส่ดูครับ โอ้ขี้อยู่ข้างล่างนี่ เสร็จเรียบร้อยครับนี่หลังนี้ เดี๋ยวจะใส่ใหม่ก่อนครับ โอ้ยกลับจะลั่นใส่มืออีกแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวข้าวโพดปิ้ง สดๆนะครับกันมันตื่น เดี๋ยวหมายไว้ก่อนครับ นี่ครับ เหยื่อข้าวโพดปิ้งของเรา เจอรอยอีกครับ ผมเลาะเข้าไปข้างในผมเจอครับ เลาะเข้าไปข้างในอีกนะครับ ไอ้หลังที่ว่าดักตรงขวยอีกก่อนนะครับ นี่ครับหลังตรงขวยผมดักตรงนี้นะครับเนาะ แล้วที่ว่า เป็นรอยกัด นะครับ อยู่ข้างใต้นี้ครับนี่ นี่ครับรอยอยู่ข้างใต้นี้ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่หมายป่าปื้อแบบนี้ครับนี่ ผมถางเป็นทางไม้ครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับโอ้นู่นรอยกัดครับ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราเลาะ ผ่าทางเดินไปทางนู้นดีกว่าครับ นี่ครับหลังต้องขุยที่เราดัก สีเหลืองนะครับข้าวโพด แต่ว่าไอ้หลังแรกเราดักตรงนี้ครับ หลังที่เรามาดักข้างในเนี่ยครับหลังแรกดักอยู่ข้างนอกครับ ที่ว่ามัน รอยกัดนะครับเดี๋ยวผมขอหาที่ใส่ก่อนครับนี่เลยครับ หาใส่เหยื่อ ดีๆมาให้ดีครับ ก็ถ้ามีเหยื่ออะไรดีๆแนะนำมาเลยนะครับมีบางคนก็แนะนำว่าเป็น มันสำปะหลัง หอยเชอรี่ก็มีครับ แต่ว่าผมยังหาไม่ได้ครับแต่มันหาได้เลยครับ แต่ว่าไปไม่ได้ครับ อยู่ไกลครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอามาใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อข้าวโพดปิ้ง
ก่อนครับ สลักเนี่ยเอาไว้ลึกก่อนครับเดี๋ยวผมขอฉีดน้ำยา1 2 3 4 5 6โอ้ยไม่ออกนะ นี่ครับให้มันชุ่มๆแบบนี้ครับ ลุย
นะครับ อย่าไปใส่กันครับนี่ หมายก็อยู่ใต้นี่ครับ นี่เนาะ นี่ครับ หมายอยู่ใต้นี้ครับนี่ รอยกัดนะครับ รอแป๊บครับ หุบขาตั้งกล้องก่อนครับ นี่ครับใส่ กล้องก็จะแถลแถแถดหน่อยนะครับ เอาขาหนีบเอาครับ นี่ครับอย่า เก็บ กับดักจะล่อมือซะแล้วครับ โอ้เดี๋ยวใส่ก่อนครับถ่ายยาก เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางวิ่งเลาะเนี่ยครับไปหากับดักแล้วก็อยู่นั่นครับ เดี๋ยวผมขอไม้ก่อนครับเดี๋ยวลืม ใส่เสร็จแล้วครับนี่ เหยื่อข้าวโพดปิ้งเหมือนเดิม นี่ครับ รอยกัดอะไรก็อยู่ข้างในนั่นแหละครับ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเอาลง เลยนะครับไม่ต้องเอารวมกัน เดี๋ยวขอหาหมายใส่กันครับ โอ้ยรกครับนี่ ยังรกตรงกลางนี่เป็นน้ำทั้งนั้นนี่นะครับนี่ น้ำ กูจะขึ้นได้ครับ ยากครับ ต้องเจาะช่องขึ้นเอา รกหมดเลยนะครับนี่รก นี่ครับ ดวงก็จะเป็นไอ้ดวงก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ เอาขวดยัดข้างหลังครับกันไอ้ หนูซิงเข้าครับ นี่ก็จะเป็น ท่อด้วงแบบนี้ครับ นี่ ไล่คัด ไม้ดึงอะไรมาเนี่ยครับ นี่นะครับนี่เอาใหม่ครับเหยื่อข้าวโพดสดครับข้าวโพดสดปิ้ง ข้าวโพดหวาน หนูก็มันนี่ครับมันอยู่ตาม พวกต้นอ้อเนี่ยครับ ผมเห็นรอย ทางนะครับทาง นี่ครับทางวิ่งมา นี่ครับผมเห็นรอยกัดอยู่นี้ครับ เดี๋ยวมันจะใส่ก่อนครับ เหยื่อข้าวโพด นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ มีรอยขี้พร้อมครับ แต่ว่าจะติดหรือเปล่านี่แหละครับ คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับ เหยื่อก็ขี้ก็อยู่นี่รอยกัด ใหม่ๆไม่ใหม่แล้วครับเก่าๆหน่อย ก็จะเป็นทางของครับทาง นะครับเห็นไหมครับทางวิ่งเนี่ยเลาะเนี่ยครับมันวิ่งเลาะ วิ่งวิ่งวิ่งมาเนี่ย วิ่งมาหากับดักเราเอ้ยเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หลังนี้ครับวิธี
มันผ่านมาก็ เข้าทาง
นี่ครับวิธีการใส่ด้วง นั่น ลั่นก่อนซะแล้ว เดี๋ยวเราหาใส่ทางนี้ก่อนครับ นี่ครับรอยก็นี่ รอยกัดก็รอยเก่าๆครับนี่ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ รอยมันก็อยู่ตามนี้แหละครับนี่ แต่ว่าหลังผมใส่แบบนี้ แล้วรอยกัดหญ้าผมก็ใส่ข้างๆกันนี่แหละครับ นี่ครับ หมายป่าต้นอ้อ เดี๋ยวเราก็ออกไปดักนู่นครับ ทางป่ายาคา นี่แหละครับ อุปกรณ์ บ่วงซิ่งเนี่ยครับบ่วงซิ่งเรา เอาไปเวลาใส่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับบ่วงซิ่ง นี่ครับ ดักไงครับ เอาไปใส่ตรงทางครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาที่ดักไว้ก่อนครับ นี่อีกทีหนึ่งครับ นี่ ก็ดักให้ครับรอยกัดอยู่ข้างบนนู่นโอ้ดีขนาดครับ นี่ดักละ ข้าวโพดปิ้งเหมือนเดิมครับเป็นทาง วิ่งเราออกมาครับ แต่ว่าเป็นรอยกัดอยู่ครับ รอยกัด เดี๋ยวขอหารอยกันครับ ใส่บ่วงครับ บ่วงซิ่ง อย่างนี้ไม่ใช่ไม้ไผ่นะครับนี่ ต้นอ้อครับ ต้นอ้อบันต้นอ้อยเลยครับ นี่ครับ เต็มไปหมดครับ หนูหลังนั้นแล้วก็ดักหนุน ข้างบนครับ นี่ มันเข้าได้ทางเดียวครับเสียบดักทางไว้ อุ่น จะเป็นเนินเนินเดินเดินอย่างนี้นะครับ เป็นเนินเป็นเดินอย่างนี้ครับ เป็นเนินนะครับนี่ เป็นภูเขาอะไรครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองหาแหวก ดูแถวนี้ก่อนครับ ต้นมันนะครับนี่ โอ้ยต้นซ้ำ แขนคนเลยครับ
มีอะไรกินไหมไม่มี
ไม่มีเลยครับนี่ เนี่ยครับ เป็นรอยเนี่ย รอยมันขุดเลยเนี่ยครับรอยมัน วิ่งวิ่งวิ่งลงไปกันนะครับวิ่งลงไปกัน หนทางออก นะครับแต่ว่าทางอยู่ข้างในนะครับ ต้องลองครับต้องลองใส่ หลังนี้ลองใช้เหยื่อมันดูครับนี่ที่ว่า นี่ครับ รอยมันขุดกินอะไรก็มีครับ แต่ว่าลองใช้มันดู เผื่อว่ามันกินครับ เป็นทางวิ่งเป็นร่องไปครับ เป็นร่องน้ำที่มันเซาะออกมานี่ครับ เดี๋ยวไปหาที่ดักกันต่อครับ คือไม้จะหลับหลายหลายครับนี่ แล้วก็เดินบุกเอานี่แหละครับนี่ ดีใส่รองเท้าบูทมาครับ นี่ครับเหยื่อมัน นี่ เหยื่อมันครับ ฉีดด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เหยื่อมัน เดี๋ยวจะใส่ข้างล่างนั้นครับ ใส่เลยนะครับ โอ้ย ขาตั้งกล้องก็จะล้มครับ จะถ่ายยากหน่อยครับ นี่ใส่ไปข้างในนั่นแหละ เนี่ยครับมันกัดต้น นี่ครับ ต้นไอเหมือนกอพงนะครับ มันกัดไว้นะครับเนาะ เราก็เลยใส่ไว้ เดี๋ยวจะให้ดูครับ อ๋อครับ รอยมันกัดนู่นครับ นี่ครับกอนี้หลุด นี่รอยมันกัดผมก็ใส่แล้วครับนี่ เหยื่อมัน จะติดหรือเปล่า เดี๋ยว กลางคืนผมมายามนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะครับ ค่ำแล้วนะครับนี่ ประมาณ6 โมง แต่ก็เลาะใส่ต่อครับ เพราะว่ายังดักไม่หมดครับ ต้องดักให้หมดเลย หาเลาะใส่ตามนี้แหละครับ จะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับหลังเมื่อกี้เราดักตรงนั้นครับ เห็นไหมครับในเหยื่อมัน แต่ว่าเดี๋ยวผม ขอหาแถวนี้กันครับเผื่อมันน่าจะมีครับ ถ้ามีจะถ่ายให้ดูครับ พี่ครับนี่ รอย โอ้ยรอยทางนะครับ รอยกัดก็อยู่ข้างๆกับนั่นแหละครับ นี่ ใส่เหยื่อมันเลยครับ นี่ครับ เป็นเลาะกองนี้ครับ เดี๋ยวผม ไปเดินหาต่อครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครับ ไปครับเดี๋ยวขอหาที่ต่อครับ นี่ครับหลังใส่ไปข้างในครับ ทางวิ่งครับ ใส่เหยื่อมันครับ จะติดหรือเปล่านี่ก็ต้องมาลุ้นกันครับคืนนี้ ไปครับไปลุ้นกัน เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับ ก็จะไม่ได้เอารวมกันหรอกครับ คลิปที่เรา ผมใส่เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้เอารวมกันนะครับเนาะเดี๋ยว3คลิปนี้ ประมาณ เดี๋ยวตอนคืนเอารวม เดี๋ยวตอนกลางคืนถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปรวมกับ คลิปตอนเช้าดีกว่านะครับเนาะไปครับรู้เรื่องนะครับเนาะ สวัสดีครับ